ความสุขของเด็กๆ ค่อยๆลงเนื้อมะขาม มันไปยากมาทางนี้ ไปแล้วไปแล้วคุณ ทางมานี่มา มา โอ้ยมะขามตกน้ำ มาเร็ว ไปยืนนะเพื่อนกับเฮา เฮ็ดจังไดสิกู้แยงได้บัดที่ไหนว่าอยากลงน้ำอ่ะ ท้องได้ยินเสียง อ้าวเล่นใหญ่น้ำหลาก ขาม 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 โอ้โห <laughs> น่ะ รถด่วน เพิ่นว่าลงน้ำเจ้าของมาแล่นเล่นมันเป็นหวัดอีกละ จับยังได้บ่ ฮะ หา เห็นปลาไหม จับปลาเร็ว จับปลาเร็ว ไปจ้องกับเพื่อนบ้านอยู่นั่นละมึงอ่ะ